สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันพระนะคะ และก็ตรงกับวันแม่แห่งชาติด้วยนะคะ แม่หมวยก็มาเก็บดอกรักตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ ไปร้อยพวงมาลัยไหว้พระไหว้คุณแม่ด้วยจ้า ตัดภาพมาอีกทีก็ประมาณ 9 โมง 10 โมงเช้านะคะ แม่หมวยและป๊าป๊านัดชวนกันไปไหว้หลวงปู่ทองสุขวัดหนองฆ้อนะคะ พาคุณแม่ไปทำบุญวันแม่ด้วยจ้า วัดก็จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ หุบเขาขุนเขาต้นไม้ใบหญ้าก็คือเขียวชอุ่มไปทั้งสองข้างทางเลยค่ะ บรรยากาศก็คือสวยมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ป๊าป๊านัดน้องซันเดย์คุณย่าหิวข้าวกันแล้วจ้า ก็กำลังมองหาร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาดูกันว่าจะเจอหรือเปล่านะคะ เนื่องจากเป็นวันแม่ร้านทุกร้านก็คือปิดหมดเลยค่ะ กว่าจะเจอนะคะ และแล้วเราก็มาเจอร้านนี้นะคะ เป็นร้านแบบบ้านๆนะคะ มีข้าวราดแกงด้วยนะจ๊ะ ราดอย่างเดียว 40 บาทจ้า มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของดำที่แม่เตรียมมาไหว้พระราหูนะคะ เตรียมมาด้วยตัวเองเลยจ้า จัดเต็มนะคะ หลังจากนั้นก๋วยเตี๋ยวก็จะมาเสิร์ฟนะคะ น้องซันเดย์ก็จะสั่งเป็นหมี่ขาวนะคะ แบบธรรมดาจะ 40 บาทนะคะ ของป๊าป๊าพิเศษก็จะ 50 บาทนะคะ
สีขาว
ถ้าอยากดูคลิปเต็มในช่องน้องซันเดย์ก็ไปติดตามได้ที่เพจน้องซันเดย์พากินของอร่อยนะคะ
ได้กินร้านอร่อยแล้ว
ว้าว
มีชิมสินะ
นะ
อร่อย เข้มข้น
เป็นเสียงดังพร้อมเลย
เห็นน้องซันเดย์กินก็หิวตามนะคะ แต่แม่หมวยเพิ่งทานข้าวไปประมาณช่วงตี 4 นะ ในคลิปแม่หมวยก็จะไม่ได้ทานด้วยนะคะ น้องซันเดย์ก็จะเป็นเด็กที่ชอบทานเส้นมากๆเลยนะคะ เชื่อไหมทุกคน ถ้วยเหมือนคนโตก็กินหมดนะคะ น้องจะกินแค่เส้นกับหมูนะคะ ลูกชิ้นและตับหมูน้องจะไม่ทานนะคะ หลานก็จะตัวใหญ่กว่าคุณย่าแล้วนะคะ ภายในร้านก็จะมีกล้วยทอดขายด้วยนะคะ ค่าเสียหายของวันนี้ก็คือ 150 บาทนะคะ รวมกล้วยทอดแล้วนะ ป๊าป๊าก็จะเป็นพิเศษ 50 นะคะ หลังจากอิ่มกันแล้วเราก็เดินทางกันต่อค่ะ และแล้วก็มาถึงวัดแล้วนะคะ มาลุ้นกันว่าจะเจอหลวงปู่หรือเปล่านะคะ ตัดภาพมาอีกที วันนี้เรามีบุญนะคะ ได้มาเจอหลวงปู่พอดีนะคะ เพราะถ้ามาช้าอีกนิดนึงหลวงปู่จะพักนะคะ จะได้เจอหลวงปู่อีกครั้งประมาณบ่ายโมงนะคะ หลวงปู่จะใจดีมากเลยนะทุกคน ก็จะให้พรญาติโยมประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นป๊าป๊าก็จะมาร่วมสมทบทุนสร้างวัดกันนะคะ ต่อไปเราก็จะไปไหว้พระราหูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของไหว้ที่บูชานะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมมา ส่วนแม่หมวยเตรียมมาเองนะคะ ก็จะนำของไหว้มาวางตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ไปจุดธูปจุดเทียน แล้วก็ท่องคาถาบูชาพระราหูนะคะสำหรับใครที่กำลังเครียดดวงตกหน่อยๆ แม่หมวยแนะนำให้มากราบสักการะพระราหูนะคะ หลังจากนั้นป๊าป๊าจะมาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้นะคะ ได้รับผ้ายันต์ฟรี หนึ่งผืนนะจ๊ะ แล้วก็จะมุมบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบสักการะท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็มีน้ำมนต์ให้บูชาตรงนี้นะคะ ขอพรด้านการเงินการงานความรักนะคะ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะจ๊ะ ทำบุญเรียบร้อยแล้ว ลูกชายก็นอนหลับค่ะ ถึงเวลากลับแล้วจ้า หลังจากนั้นป๊าป๊าก็ชวนมาแมคโครเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กับข้าวในตู้เย็นหมดแล้วก็คือจัดเข้าไปในตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะ หมูไก่ประมาณนี้เลยค่ะ 1,000 บาทนะคะ 1 อาทิตย์ได้ของแจกมาด้วยนะคะ แล้วก็ได้ซื้อปลาทูมาด้วยนะคะ ในวัด ตัดภาพมาอีกทีคุณย่าก็ทำนึ่งไก่ไว้ให้กินนะคะ มีน้ำจิ้มด้วยจ้า วันนี้แม่หมวยจะไม่ได้ทานข้าวกับป๊าป๊านะคะ เพราะว่ายังไม่หิวนะคะ ป๊าป๊าก็จะชิมปลาทูที่ซื้อมา ป๊าป๊าบอกอร่อยมากๆเลย โอเคค่ะ อร่อยก็ทานนะคะ ป๊าป๊าก็จะไปทำงานเป็นวันโอทีนะคะ เขาไม่ยอมหยุดนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของเขา ขยันมากๆเลยจ้าผู้ชายคนนี้ น้องซันเดย์ก็จะทานไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องจะกินขนมปังไปสองชิ้น แล้วก็กินฮอทดอกไปนะคะ หลังก็จะมากราบคุณย่าแล้วโทรไปขอพรคุณยายนะคะ วันนี้เป็นวันแม่นะคะ แม่หมวยก็ขออวยพรให้คุณแม่ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆนะคะ ถึงตัวจะอยู่ไกลแต่ใจก็ห่วงเสมอนะคะ ลูกคนนี้ก็รักแม่ทุกวันนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่วันแม่นะ หลังจากนั้นแม่หมวยก็ส่งลูกชายเข้านอนนะคะ แล้วก็ให้น้องไปแปรงฟัน แม่หมวยก็จะมาทานอาหารนะคะ อาหารก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า